นี่เธอ รู้หรือเปล่าว่ามีเด็กมาใหม่ด้วยน่ะ นี่ แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยนะ หน้าตาดีมาก หน้าตาบ้องแบวด้วยแหละ จริงเหรอ ฉันก็เพิ่งรู้จากเธอนี่แหละ ว่าแต่เด็กคนนั้นน่ะชื่ออะไรหรอ เท่าที่ฉันน่ะนะ ได้ยินมาเนี่ย เด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ย มีชื่อว่าเปียโนน่ะ นี่เธอน่ะก็ไปดูสิ เผื่อว่าจะได้พาเข้าแก๊งเราไง แก๊งเราเนี่ยมีกันแค่3คนเอง ฉันน่ะก็เหงานะ ถ้าได้เป็นโนเนี่ยมาเข้าแก๊งด้วยน่ะบอกเลยว่าสนุกแน่ๆเลย จะได้คบคู่ไงล่ะ เฮ้จะดีเหรอ แก๊งเราเนี่ยมี3คนก็พอแล้วไหมเธอ ทำไมฉันถึงต้อง ไปพาเขาเนี่ยมาเข้าแก๊งด้วยล่ะ โอ้ยเธอเนี่ยนะ ใจแคบใจดำจริงๆเลยเนี่ยนี่ก็ฉันน่ะอยากจะให้เธอเนี่ยชวนเขาเข้าแก๊งเพราะว่าเขาน่ะหน้าตาดีนะเธอ นี่ไม่สนใจหรอ นี่แต่ว่าฉันน่ะแอบไปได้ยินมาว่าเปียโนเนี่ยชอบแบบว่าอยู่คนเดียวอะนะ แล้วก็เวลาเลิกเรียนเนี่ยก็ชอบกลับบ้านก่อนเพื่อนน่ะเธอ อ๋อ แล้วยังไงอะฉันก็ว่ามันปกติดีนะเธอ คนที่เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านน่ะทำไมหรอ อะไรคือเรื่องที่แปลกหรอ นี่มันแปลกตรงนี้แหละ พวกเธอตั้งใจฟังให้ดีๆนะ คืองี้นะ เคยมีเพื่อนในห้องเรียนเนี่ยแอบตามเปียโนไปอะแต่ว่าบ้านที่เปียโนกลับไปเนี่ยมันไม่มีบ้านจ้ะ ฮะเธอหมายความว่าไงหรอ คนที่แอบตามเปียโนไปเนี่ย คือเขาไม่ได้เห็นบ้านของเปียโนหรอ เธออธิบายสิ คือเพื่อนของนางเนี่ยแอบตามนางไปใช่ปะ แล้วสิ่งที่นางเห็นก็คือเปียโนเนี่ยเดินไปที่ทะเล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปียโนก็คือค่อยๆเดินลงไปใต้ทะเล แล้วหลังจากนั้นเปียโนก็หายไปเลยอะนี่เธอว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงปะ นี่จะบอกว่าเปียโนเนี่ยบ้านอยู่ในทะเลเหรอจ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือฉันน่ะกำลังจะสื่อว่าเปียโนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะเธอ หรอเธอหมายถึงอะไรน่ะ นี่เธอจะบอกว่าเปียโนเนี่ยเป็นนางเงือกเหรอจ๊ะ หรือว่าเป็นผีทะเลล่ะฮะ นี่พวกเธอคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยไร้สาระชะมัดเลยอะนี่ไอเรื่องที่เพื่อนเขาเล่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาก็ได้นะยะหล่อน คนบ้าอะไรบ้านอยู่ในทะเลอะไม่เคยเจอเลยนะเธอ นี่ว่าแต่นะฉันน่ะอยากเห็นหน้าของเปียโนอ่ะ พาฉันน่ะไปดูหน่อยสิ ไปสิ เดี๋ยวฉันพาไป เหมือนว่านางเนี่ยจะอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์นะยะหล่อน นี่หรอ นั่นไง ฉันเห็นแล้ว ใช่ผู้หญิงที่ผมสีเขียวปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมสีแดงนะจ้าเห็นหรือเปล่าน่ะ ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยอะโอ้จริงหรอ ไหนฉันขอไปดูใกล้ๆเลยก็แล้วกันนะคุณครูขาขออนุญาตนะคะอุ๊ สวัสดีค่ะเธอเป็นใครเหรอคะอ๋อพอดีว่าฉันน่ะชื่อว่ายันจังนะพอดีว่าฉันน่ะได้ข่าวมาว่าเธอเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่เหรอฉันก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวสักหน่อยน่ะเผื่อว่าเราสองคนเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันได้น่ะอ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะฉันชื่อว่าเปียโนนะคะ ได้เลยอุ้ยนี่พวกเธอหน้าตาดีมากเลยอะกันนั่นนะสิฉันบอกเธอแล้วไงว่าเด็กใหม่อะหน้าตาดีมากเลย งั้นไว้เจอกันใหม่นะเปียโน ได้ค่ะนี่เธอเป็นไงบ้างจ๊ะทีนี้เนี่ยเชื่อฉันหรือยังจ๊ะว่าเด็กใหม่เนี่ยหน้าตาดีมากเหมาะแก่การชวนเข้าแก๊งพวกเรา3คนมากๆเลยนะจ๊ะ ฉันเห็นด้วยน่ะ ฉันเชื่อแล้วแต่ว่าก่อนอื่นนะฉันขอพิสูจน์ก่อนได้ไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ข่าวที่เธอเล่ามาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงโอ้ยยันจังเธอนี่นะมันไร้สาระจริงๆเลยน่ะนี่เป็นโนเนี่ยเป็นคนแน่นอนจ้ะไม่ใช่ผีหรือว่านางเงือกหรอกนะนั่นสิยันจังเธอเนี่ยอย่าอคติสิจ้าหรือว่าเธอเนี่ยอิจฉาที่ว่าเป็นโนเนี่ยสวยกว่าหรอโอ้ยฉันเนี่ยนะจะไปอิจฉาเป็นโนทำไมล่ะยะในเมื่อฉันน่ะก็หน้าตาดีอยู่แล้วน่ะแต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะชวนนางเข้าแก๊งเนี่ยเราต้องตรวจสอบนางก่อนนะจ๊ะว่านางเนี่ยเป็นอย่างที่ข่าวลือนั้นน่ะว่าหรือเปล่าน่ะนี่แล้วเธอจะพิสูจน์ยังไงเหรอจ๊ะโอ้ยก็ไม่เห็นจะยากเลยจ้ะทุกคนฉันเนี่ยก็แค่สะกดรอยตามนางไปยังไงล่ะฮะ อีกแล้วเหรอนี่เธอจะไปพิสูจน์อีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าพวกเราสองคนน่ะไม่ไปกับเธอนะเพราะว่าฉันน่ะเชื่อว่าเปียโนเนี่ยเป็นคนน่ะแต่ว่าถ้าเธอเนี่ยข้องใจอ่ะนะก็เชิญไปคนเดียวเลยจ้าฉันสองคนเนี่ยไม่ไปกับเธอหรอกนะโอ๊ยฉันน่ะรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอสองคนน่ะขี้เกียจนะเอางี้นะเดี๋ยวฉันน่ะจะแอบตามนางเปียโนเนี่ยกลับบ้านไปตอนหลังเลิกเรียนแล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาบอกพวกเธอเองว่าสาวสวยที่เธออยากได้เข้ากลุ่มเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นนางเงือกหรือว่าเป็นผีสางนะจ๊ะงั้นพวกเราเจอกันหลังเลิกเรียนนะจ๊ะฉันน่ะต้องรีบไปเข้าเรียนก่อนแล้วล่ะเฮ้ยพวกเธอสองคนเนี่ยนะพาฉันเนี่ยเข้าห้องเรียนสายทุกวันเลยเนี่ย นี่ยันจัง ฉันน่ะไม่รู้หรอกนะว่าเธอน่ะคิดอะไรอยู่น่ะแต่เชื่อเถอะที่เธอทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเสียเวลานี่ฉันว่าเธอเนี่ยรีบไปชวนนางเนี่ยเข้าแก๊งดีกว่านะไม่เอาอ่ะฉันบอกพวกเธอแล้วใช่ไหมว่าฉันจะเป็นคนจัดการเองฉันจะไปเองอย่านี่แล้วพวกเธอเนี่ยนะก็ช่วยเก็บเรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับด้วยนะว่าฉันน่ะแอบสะกดรอยตามเด็กใหม่ไปน่ะเอาล่ะฉันไปแล้วเพราะว่านางเนี่ยมาพอดีเลยโอเคโอเค ยังไงเธอเนี่ยนะก็ระมัดระวังตัวด้วยก็แล้วกันนะฉันสองคนเนี่ยเป็นห่วงน่ะเฮ้ยนั่นไงนางอยู่ตรงนั้นและนางก็เดินมาทางนี้เฮ้ยแต่ว่าแถวนี้เนี่ยมันไม่มีบ้านเลยนะทำไมนางถึงได้เดินมาตรงทะเลล่ะเฮ้ยจริงดินางเดินมาที่ริมทะเลจริงๆด้วยอ่ะแล้วดูท่าทางเนี่ยเหมือนจะกำลังยืนมองอะไรบางอย่างเลยอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วเด็กใหม่อ่ะอาจจะเป็นนางเงือกก็ได้นะไม่รู้สิมาลองดูกันนางหายไปแล้วค่ะทุกคนตอนเนี้ยเราไม่เห็นเป็นโนนแล้วนะคะไม่รู้ว่านางเนี่ยหายไปไหนอ่ะแต่ว่านางเนี่ยเดินลงทะเลแล้วก็หายไปเลยทุกคนเฮ้ย นางหายไปไหนแล้วล่ะเราไม่เจอใครเลยค่ะเอางี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองบินดูให้ทั่วๆกันแล้วกันนะคะว่านางเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนเอ๊ะ เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างค่ะเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยู่ข้างในน้ำค่ะลักษณะเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นสาวผมแดงเลยอย่าบอกนะว่าจริงๆแล้ว เปียโนอาจจะเป็นนางเงือกจริงๆก็ได้และแน่นอนว่าสิ่งที่ยันจังพบเจอนะคะก็คือเด็กนักเรียนใหม่นะคะที่มีชื่อว่าเปียโนเนี่ยนางนะคะไม่ใช่มนุษย์ค่ะนางเป็นนางเงือกที่อาศัยอยู่ที่ทะเลแห่งนี้นะคะและตรงนั้นเนี่ยก็เป็นบ้านของนางค่ะทุกคนโอ้โห ดูนางสิเป็นนางเงือกที่สวยมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะชวนเพื่อนนะคะที่เป็นนางเงือกเข้าแก๊งเนี่ยมันก็ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนางก็เป็นเพียงนางเงือกเท่านั้นละค่ะไม่ได้มาทำร้ายเราแน่ๆแหละเป็นการพิสูจน์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ตกใจเลยนะคะที่มีนักเรียนใหม่เข้ามาแล้วเป็นนางเงือกนะคะทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละมันก็แปลกใหม่อยู่นะเอาละค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวของคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกกันนะส่วนคลิปหน้าถ้าเกิดว่าอยากให้ปอเนี่ยมาทำเกี่ยวกับอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน